อุ้ยโดด อุ้ยเก็บออก อุ้ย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 ฝูงใหญ่ฝูงใหญ่จิงลี่จิงลี่ โอ้ยเซนลี่ยังหมู ยกไหวไหมยกไหวไหมยกไหวไหม ต้องช่วยเชียนยอครับต้องช่วยเชียนยอ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับแล้วก็สวัสดีท่านที่เพิ่งเข้ามาชมช่องทำมาหากินถิ่นไทย อยู่นี่น้ำนำมากมาครับน้ำหลาก กำลัง น้ำใสกำลังที่ไหลออกครับ น้ำหนุนขึ้นปลาก็แล่นดี เดี๋ยวมาลุ้นกันมื้อนี้ว่าสิหมานบ่หมานนะครับมากับเซนเสิร์ตกับเซนลี่ ปลากระโดดดีครับ โดดน้ำแล่นน้ำเสียจัดจัดอยู่ เดี๋ยวมาลุ้นกันเป็นจังได เซนลี่ประจำทางแล้วครับ เซนลี่เขียงหมู เซนจูบ่อยู่ไปทางใดก่อนแล้วหาบ่เห็นมากับเซนลี่กับเซนเสิร์ต เดี๋ยวมาลุ้นกันครับวันนี้น้ำเพิ่งลงเลยจะเป็นยังไง ใจมันดิ โอ้พี่หนักแท้เหรอ ขี่ตะนุน มาแล้วมาแล้ว คุยลามคุยลามคุยลามเดินยอเรียก มาแล้วมาแล้ว เอาวางที่นี่มาได้เหรอ เนี่ยแหกกระโปรงออกเอา เส้นนี้อยู่ทางบนครับ รีถือคือกันครับถือคือกันพูดอ่ะ นี่รีถือคือกันหลายตัวซ้ำ เส้นรีเขียงงู วางโยยากครับเพราะว่า น้ำกำลังพัดไอ้นี่มาพัดสวะมา ทั้งจอก
มาเลย
ทั้งจอกทั้งแหนแล้วน้ำนั่นอยู่ ผัดตบครับสวะมากันน้ำ เพราะว่าน้ำเพิ่งมา ปลากันหลายอยู่ครับแต่ว่ายกโยยาก หลุดไป มาแล้วมาแล้วตะเพียนตะเพียน
การตะเกียกะหาเขาท่านน่ะ
เกะการแล้วตอนเนี้ยเห็นแต่ว่าเขาที่ไปแล้วพูดแล้ว
นี่ไปว่า นี่ไฟคือเขา
ขยับไม้หาไม้ไหมครับเมื่อกี้ หาจุดวางย่อก็ได้มาตามน้ำมาก็มีฝายน้ำล้นใหญ่ก็เคยมาจากเทื่อแล้วครับฝายน้ำล้นจุดนี้ เพิ่งมาเทื่อแรก น้ำกำลังไหลลงมาครับ พวกไอ้สวะ ผักตบผักยังมาตามน้ำก็ไหลอยู่ครับ เป็นยังไง น้ำไม่ก็ปลาขึ้นแน่นอนแล้วครับแต่ว่าปลาที่ขึ้นช่วงใดแล้ว โอ้เต็มยอเลยขี่ตะกอน คุณ นี่แหละครับงานหนักเลยเชียนยอแต่แบบนี้นี่ขายอก็ที่หักได้กัน แต่ปลาสร้อยหนึ่งตัวค่าเหนื่อย โอ้ยกไหววะ มาแล้วมาแล้วตะเพียนตะเพียนอุ้ยอ้วนอ้วนอ้วนนี่ตัวหนึ่งตัวหนึ่ง ขาลกจานเด้3 เซนนี่3 เซนครึ่ง มาแล้ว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 อ้วนจะไปเอาจริงเลย
อุ้ยปลา
เฮ้ยปลาว่าสั่นๆ คือปลา
หมอมุกบ่
คือสั่นแท้ใครด้วยเนาะ
ตะเพียนกับสัตว์
เก็บแดงหน่อย น้ำลงไหมครับป่าว่าท่านดูเมียน้ำปลายังไม่ตื่นยังไม่ตื่นตัว ปลายัง ปลาอะไรโอ้ ฝูงฝูงฝูง หลายตัวหลายตัว
เอาไปกวดคือว่า
ปลาเกล็ดแดง เกล็ดแดงคุยล้ำ
เกิดปีนะ
โอ้หลายตัวเลยครับ มาเร็วมาเร็วมาเร็วยกล้อล้อผาครับมัน น้ำไม่น้ำพุงหลง ป่ายังบ่ทันหูเมียตัว ลุ้นไปลุ้นไป เป็นอย่างไร เริ่มได้จับแล้ว ปึ๊บมาแล้ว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 อุ้ยคุยลามคุยลามคุยลาม3 เซนครับ อุ้ยงาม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  ไซส์กำลังทอด ฝอย พวกสวะมากับน้ำครับหลาย น้ำไหม มาอีกแล้ว เจอตัวมัน นั่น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 อู้หลายตัวหลายตัวหลายตัวอุ้ยหลายตัวหลายตัวอุ้ย หลายตัวหลายตัวอุ้ยตัวใหญ่ๆตัวใหญ่ๆวิลาม ปลาตะกับก็มี3 ตัว เจ๊รีบว่ายืนทั้งนี้แล้วก็เยี่ยงย่อไปทั้งนั้น ขวางทางป่าเออน่ะ เออน่ะ
แล้ววันนอนก็ไป
นี่กำลังได้จับเนี่ย ป่านมาทั้งงูเมีย มาแล้ว หนึ่งตัว สูบน้อยครับ จากเดี๋ยวไ่เห็นปลาทั้งขี้เงียทั้งปลา คือกันเบิดเลย ขี้เงียหลายโพด หลายตัวหลายตัวอุ้ยเฮ้ยกระมังก็มี กระมังก็มี
มันกระมัง
กระมังตัวนึง
มันมาที่เต็ม
เฮ้ยกระมังเจ็ดแดงกระสูบ3 ตัว
สี่ตัว
สี่ตัวเด้ เฮ้ย มีกระมังครับมีกระมัง มันก็มา อุ้ยโดด อุ้ยเก็บออก อุ้ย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 ฝูงใหญ่ฝูงใหญ่จิงลี่จิงลี่ อุ้ยเส้นเล็กยังหมู มายังไงมายังไงฝูงหนึ่งครับฝูงหนึ่ง เอ้ยหุ่นตัวหนึ่งคาอยู่เอาให้หมดเอาให้หมด เฮ้ยสีแม่จึงเอิดป่าน้ำมาก มาแล้วมาแล้วเริ่มมาแล้ว เริ่มมาแล้วครับเริ่มมาแล้วครับ
จับค่อยกัน
ที่แล้วซ่องเอาปลาน้ำใสกระบิจู้ปีนั้น อยู่ชลประทานก็เปิดน้ำ ปีเดียวนั่นละ ปลาเริ่มมาแล้วครับ เริ่มเห็นฝูงแล้ว ยกไหวไหมยกไหวไหมยกไหวไหม ต้องช่วยเซียนยอครับต้องช่วยเซียนยอ โอ้ปลาข้าวหัวแข็งตัวใหญ่ๆก็มี เจนลี่เขียงหมู ทั้งขี่กระเทอะ
ต้องจับไฟกันด้วยเหรอ
เฮ้ยจับกระจับนั่นแล้ว เริ่มขึ้นละเริ่มขึ้นละ นี่ นั่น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  หนึ่งตัวหนึ่งตัวหนึ่งตัว คุยลามคุยลามคุยลามจะไม่ค่อยโดด
มันน้ำบ้านเราตัวสั้นๆกันแล้วเนี่ย
<laughs> มันยาวคือบ้านเราแต่
มันห้องน้ำซื้อด้วยด้วย
เป็นน้ำสายพันธุ์ถึง
ไปรับ
เร็วมาเร็วมาเร็ว อู้ไข่ๆได้เลย ปลาคุยลาม สองตัวครับ โดดแล้ว หนึ่งตัว เริ่ม มาเรื่อยๆแล้วครับปลา นี่ฝนก็เริ่มตกปล่อยๆ ฝนน้อยเยอะนะมันหักลิ้นเม็ดใหญ่ อุ้ยตะเพียนตะเพียน มาแล้วเพียนหนึ่งตัว ปลาสร้อยสองตัวเดี๋ยวตัวหนึ่ง ที่ลำ เฮ้ยฝนก็ตกบัดนี้ อย่าล้วน ฝนก็ตก ปลากระโดดตามน้ำขึ้นทวนน้ำไหลอยู่ครับ ฝนก็ตกปล่อยๆ หมายนี่บ่เคยมานะครับมาที่แรก หมายฝายน้ำล้น น้ำเพิ่มไว้ครับตอนมาแรกๆบริเวณนี้น้ำยังไม่ทันท่วมนี่ท่วมแล้ว น้ำไหลครับ ขึ้นเร็วครับ ปลากระโดดดีอยู่ขึ้นตามน้ำครับปลา โดดดี ปลาโดดมุมนั่นหลายครับ นั่งเบิ่งปลาโดดครับ ขึ้นตามน้ำ พรวดขึ้นไป ขึ้นได้เฉย ขึ้นแล้วครับ น้ำเพิ่มไว้ปลาเสาถือครับฝนตกเมื่อกี้ ต่อ ปลากระโดดตามน้ำมีอยู่เรื่อยๆครับปลาโดด ผมมีสาวอยากมาลุ้นมาอีกรอบนึงเบิ่งเป็นยังไงมีเส้นยอมาลุ้น ต่อบ่นะครับช่วงเช้า ถึกทอดเดียวเนาะปลากระได
สี่ตัวนั่นก็ปลาสี่เต็มเนาะ
ไม่ได้เป็นโลพุ่น2 โล ญี่ปุ่นก็ได้เป็นโลอยู่ ถึก ของแรก ปลาน้ำหลากครับ ถึกแป๊บเดียว โอ้ปลาตัวปลา ตัวงาม สูบสองตัวมันเตะ นี่ก็ งอน้ำมากครับน้ำหลากถึกปลาอยู่ทอดเดียวตอนน้ำน้อยๆเพราะน้ำหลายแล้วปลาไม่ค่อยถึก เพิ่งช่วงมื้ออื่น จะได้มาลุ้นต่อบ่นะครับ ของเสียมยอรู้ว่ามีเสียมยอวางบ่มายกบ่ น้ำเพิ่งลงจังไดปลาก็ขึ้นนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับจะได้เตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆเข้ามา คลิปหน้าเดี๋ยวมาตามรุ่นกันไหมครับจะเป็นยังไงจะได้มาหมายเก่าบ่ เส้นยอสีวางบ่เดี๋ยวมาตามรุ่นกันไหม